อีกแบรนด์หนึ่งชื่อดังนะครับผม Profile Design ชอบมากเลยบ้านเราก็มีคนนำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Asia Bike เนาะ สามารถติดต่อได้ที่ Asia Bike นะครับผม ความฉลาดของเขานะตัวขากระติกตัวเนี้ยคือแบบพรีเมียมมากๆเพราะอะไรรู้ไหมคุณสามารถใส่กระติกน้ำทั่วไปได้ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณไปเซเว่นอ่ะแล้วไปเจอขวดน้ำ 1.5 ลิตรอ่ะคุณก็แค่เอายางยืดออก แล้วคุณก็สามารถใส่ตัวกระป๋องน้ำครับขวดน้ำใหญ่น้ำ 1.25 ลิตรได้หรือว่า 1.5 ลิตร พวก touring เขาชอบใช้กันนะครับผมเป็นการดีไซน์ที่ฉลาดมากสำหรับตัว Profile Design ตัวนี้ In partnership with Honda นะครับ เจ๋งมาก เราก็เคยคิดกันนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นจริงๆนะครับผม เราก็คิดกันว่าเฮ้ยเขาทำพวกคาสเซ็ตสเตอร์อะไรต่างๆหรือเปล่า ไม่ครับ Sunrace มี drive train ของตัวเอง เข้าดีด้วยสิเนี่ย ฟังเสียง ครับเดี๋ยวนี้ Sunrace มี drive train ครับ ยอด แล้วไม่ใช่แค่ตัวHG Hub อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือ ถ้าดูไม่ผิดนี่คือ Micro Spline ทำ Micro Spline ด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าเบรก Tektro แล้วก็ TRP นะครับผม หลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วตัว Tektro ก็จะมากับรถ Complete เยอะแยะมากมายที่ร้านเราขายนะ ตัวนี้เป็นบริษัทเก่าแก่นะครับผม แล้วก็บริษัทของ gen ใหม่ ยุคใหม่ออกมาก็คือตัว TRP มันจะมี Drive Train ด้วย เดี๋ยวนี้ตัว Tektro ก็จะมี Drive Train ด้วยนะครับผม อ่ะครับพาไปเข้าไปดูครับ ตัว Drive Train จาก Tektro ก็มาแล้ว Cassette จาก Tektro ก็มาแล้วนะครับ Tektro จะเป็นตัว segment ที่ราคาย่อมเยามาถ้าเทียบกับตัว TRP นะครับผม ตัวเบรกต่างๆหน้าตาเราคุ้นเคย อันนี้เป็น 4 pot นะ 4 pot 2 pot ใหญ่ ก็เริ่มมีกันละ ตัวนี้ราคาจะประหยัดลงมานะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เจ๋งมาก ที่เราเห็นตรงนี้อาจจะเป็นแบบว่า เฮ้ย มันคือรถแม่บ้านไฟฟ้าธรรมดาหรือเปล่า บ้านๆนะครับผม แต่ไม่ใช่ มาดูตรงนี้ ฮึบ เป็น ABS ของ e-bike นะครับผมมี ABS อยู่ใน e-bike เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูตรงนี้กันนี่คือชิ้นส่วนด้านใน นะครับ ของ Bosch e-bike ABS นะครับผม Anti Lock Brake System ก็พูดง่ายๆครับ ถ้าอยู่ๆมันล็อกไปเลยเราจะตกใจ ตัวนี้เบรกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะตึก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  ทำให้เราไม่เสียการทรงตัวของการปั่น e-bike เจ๋งมากเลยไปดูบริษัทตัว gen ใหม่กันก็คือตัว TRP นะครับ คนเยอะนิดนึง แล้วลุยกันเข้าไป ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ TRP นะครับผมจะเป็นแบรนด์พรีเมียมจาก Tektro ขึ้นมาเป็นแบรนด์ของไต้หวัน ปีที่แล้วที่เราหลงเข้าไปในห้องแห่งความลับ เราก็ไปเห็นแล้วว่าชุดเกียร์ตัวนี้เป็นยังไง แต่ว่าวันนั้นเราเห็นเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ตอนนี้เรามาดูตัว Mechanical ที่เป็น Final Product ของเขากันนะครับ ตัวนี้เป็น one by นะครับ น่าจะ 12 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ 12 speed ดูระบบจากดุมแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แบบ เป็น SG หรือเปล่า นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้วตรงเนี้ย วัสดุพรีเมียมจะเป็นทองสลับดำนะครับผมมีระบบ Clutch System อยู่ตรงนี้ on off นะครับผมตัวนี้น่าจะเป็น on off ถ้าเป็นแบรนด์อื่นจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตัวนี้มี on off นะครับผมแล้วก็ล็อก cage ได้เมื่อกี้เห็นเขาล็อกแล้วลืมแล้วนะครับผมว่าทำยังไงล็อก cage ได้ วัสดุพรีเมียมมาก cage เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เจ๋งอ่ะมาดูกันนะครับผม โซ่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นของเขาเองไม่ใช่นี่เป็นของ KMC X12 ครับ เนี่ยเหมือนกันเลยเมื่อกี้ทำยังไง อ่ะ โอเคครับมาดูความ smooth กันก่อนเนาะ นะครับทีละ shift นะทีละ shift 2 3 4ได้เท่าไหร่1 2ได้ทีละเกียร์นะครับผมขึ้น ได้ทีละเกียร์ double tap ได้ไหม ได้ทีละเกียร์ครับ double tap ไม่ได้แต่ว่าสามารถทำได้เร็วๆ นะครับแล้วก็ดูเบรก ตัวเบรก นี่ก็เป็น drive train ใหม่จาก TRP ครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าขึ้นได้ทีละครั้งนะครับผมมันมีตัวล็อกอยู่นะครับตรงนี้คือล็อกให้ทีละอันทีละครั้งมันจะขึ้นลงได้ ทีละครั้งนะครับตัวนี้เป็น multi shift ครับมันเขียนได้ว่า1 2 3นะแต่ได้จริงๆเท่าไหร่1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3สุดนะครับผมมันก็จะเป็น multi shift ที่เราสามารถขึ้นได้เร็วๆจาก TRP นะครับผมเจ๋งมากเลยนี่ด้านล่างด้านใต้นะนี่ด้านบนนะครับ จาน นะครับ คาเซ็ต อันนี้เป็น microspline แน่นอน อันนี้คือเทคโนโลยีที่มันเจ๋งมากที่ไม่เคยมีใครทำ ตอนแรกที่ผมบอกว่าตัวนี้คือ clutch on system ใช่ไหม โดยปกติทั่วไปแล้ว Shimano จะล็อกตรงนี้ใช่ครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะ on ตลอดเวลาเลย คือมันจะมีการ setting ของเขาอยู่แล้วว่าความหนืดของเขาอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ตรงรูตรงนี้นะครับ ตรงรูตรงเนี้ย มันก็สามารถ on off ได้ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นคลัชแต่ว่าไม่ใช่ มันเป็นล็อกตัวนี้ครับ พอปุ๊บมันก็จะล็อก พอลงมันก็จะลงง่าย สำหรับการลงกระแทกแบบแรงๆอ่ะ downhill นะครับผมหรือว่า enduro MTB bike ปุ๊บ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 ดิ้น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 ล็อกมันซะ ไม่ดีละ เจ๋งครั้งแรกที่เห็น ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับบูธ Trigon นะครับผมแบรนด์นี้ก็กำลังตีตลาดอยู่ในประเทศไทยด้วยเหมือนกัน แล้วก็ข่าวดีนะครับผมหลังจากจบทริปนี้ไปแล้ว ผมก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้ Trigon นะครับ แล้วก็เป็นสี custom พิเศษด้วย เรามาดูของ Trigon กันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างก็จะมีตัว road นะครับผม AR01 ตัวนี้ เห็นภาพกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมรีวิวแล้ว แล้วก็ปั่นขึ้นอินทนนท์คราวที่แล้วแล้วก็เห็น performance ของรถนะครับความเบาของรถ สิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือผิวที่เป็นคล้ายๆของลูกกอล์ฟ คล้ายๆกับถ้าเป็นล้อสมัยของ Zipp Zipp 404ต่างๆก็ชอบทำแบบนี้เพื่อความ aerodynamic นะครับ ความ pure ของคาร์บอนต่างๆนะครับ มัน pure pure แบบดิบๆอ่ะนะครับ เราชอบสไตล์ของตัวนี้นะครับ RC2 นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งตัว RC2 มากมายนะครับผม ก็หวังว่าจะเจอกันเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับตัว Trigon ราคาถือว่าแพงไหมเปิดตัวมาที่ไทย frameset นะครับแสน แสนกับ5,000บวกลบประมาณนี้นะครับ วันนี้อยากจะลองถ้าอยากจะลองวันนี้อยากจะลองเป็นตัว gravel มากกว่านะครับผม Specialized ตัว Diverge ตัวใหม่ ตัวนี้ก็ให้ลองเหมือนกันนะครับ เจ๋งมาก ๆ เลย ส่วน outdoor นะ Specialized อยากลอง เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง นี่อะไรอ่ะ What is this bike? What's the model?
Quail SL.
อ๋อ Creo SL นะครับผม
Yeah, road bike,
ตัวท็อปเลย
e mount, e bike,
E-bike gravel
e bike gravel.
Gravel
gravel ครับ
Yeah.
นี่จุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้นะ ดูดูดูคอที่ยุบได้
ล็อกได้ด้วยปิดล็อกปุ๊บแล้วก็อันนี้ยุบน้อย อันนี้ไม่ยุบ อันนี้ไม่ยุบนี่ อันนี้ยุบเยอะ
อ่ะ ลองดู คุณลองเดี๋ยวผมลองต่อ
Yeah.
Yes, he test, he test.
มันสามารถเลือกโหมดได้นะครับ โหมดเยอะแยะเลยแล้วสามารถกดได้จากตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเทอร์โบนะครับผม เทอร์โบ sport eco แล้วก็ off ก็คือปิดไปเลยนะ ตอนนี้เราจะลองเป็น eco ก่อน แล้วก็ตัว drop seat post มันสามารถเป็น drop ได้ ตอนเราลุยอ่ะนะ
เดาอยู่เดา
แล้วก็กด 2 ปุ่ม มันจะขึ้นมาเป็น drop seat post
โอ้โห
ข้างหน้าเป็นโช้ค
ล็อกให้ด้วย
ล็อกได้ด้วย ไปลองกันดู อันนี้เป็นไฟฟ้านะครับผม เปิด
ตามไปเลย
Eco Mode อยู่ คือมันเจ๋งมาก ๆ เลย มันคืองานอดิเรกคือ hobby ที่แสนวิเศษ มันไม่ต้องเหนื่อยอ่ะ มันมีไฟฟ้า มันลุยได้ มันมีความนิ่มนวล มันมีความพุ่ง เจ๋งมากเลย เขาจะมีโซนที่บอกว่าประกาศรางวัลว่าใครได้รางวัลนะครับผม Taipei Cycle D&I Award ของปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันนะว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่อันแรกนะครับผมจะเป็นจักรยาน gravel ของผู้หญิงนะครับ by Giant แน่นอนอยู่แล้วครับตัว Leaf นะครับ รุ่น Devolt ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าตัววัสดุของเขาจะค่อนข้างพรีเมียมกว่าจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมแล้วก็เห็นตรงนี้ไหม เขาจะมี storage ให้นะครับผมสำหรับ long ride ต่างๆ ก็สามารถเก็บของกันน้ำได้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ท่องเที่ยวได้ดูในการใส่ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น rack จะเป็นอะไรที่หิ้วข้างๆ ก็สามารถใส่ได้มีที่ใส่ให้เยอะแยะนะครับผมก็ได้ award ไปไปดูข้างๆนะครับผมก็จะมี Merida คันนี้นะครับผม New Silex นะครับ All Round Gravel Bike featuring Rugged MTB นะครับผมอ๋อก็คือมันไปได้ทุกที่นะครับนี่ก็จะได้ award ไป อันนี้เป็นผมเพิ่งมาอ่านนะครับผมถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยทีนะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าไฟท้ายที่ทำงานคล้ายๆกับตัว AirPods หรือว่าหูฟังของเรา แทนที่เราต้องไปชาร์จใช่ไหมครับ ทีละอันทีละอันเขามีเคสออกมาให้ แล้วก็สามารถชาร์จได้เหมือนหูฟังแน่นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีแบบ storage ของแบตเตอรี่ไว้อยู่แล้วนะครับก็เป็น innovation ใหม่ๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นบันไดใหม่นะครับผมจากยี่ห้อนี้ Xpedo นะครับ Xpedo เพราะว่าเขาบอกว่าทำให้ stack low ลงมาอยู่ที่ 10 มิล นะครับ ให้ความปั่นที่สบายขึ้น แล้วก็ใกล้แกนมากขึ้นในการส่งน้ำหนัก ส่งกำลังไปที่ตัวปั่นให้ดีขึ้นนะครับผมก็ innovation คือลงมา 10 มิล อันนี้คือ Trigon ครับ ตัว RC2 ในราคาที่ประหยัดลงมาจาก Trigon นะครับ แล้วก็ทแดน Jawa ตัวใหม่นะครับผม Volata นะครับ Volata ตัวนี้รีวิวไปเรียบร้อยแล้ว เห็นในบ้านเราเรียบร้อยแล้ว มีขายเรียบร้อย สเปคเดียวกันหมดนะครับ เท่าไหร่ 47,900 47,900 ตัวนี้มีเลยได้ award ด้วยนะครับผมจากไต้หวันแบรนด์ Jawa ของดีๆ บูธเด็ดๆ จะไปอยู่ด้านในห้องนะครับผม อันนี้จะไป room 404 กันห้อง 4 ของชั้น 4 กับแบรนด์อิตาลีที่คุณรู้จักกัน Bianchi Bianchi ครับไปดูกัน เบ้านี่ก็กี่แสนแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้นะครับผมในเมืองเนี่ยรถมันก็ติดเนาะถ้าอยู่ต่างประเทศนะครับผมอย่างเช่นอย่างอยู่ญี่ปุ่นอยู่ไต้หวันอะไรพวกเนี้ยพวกจักรยานไฟฟ้า ที่เอาไว้ขนของใกล้ๆนะครับผมถูกกฎหมาย ไม่ต้องใช้เป็นมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยไป develop ของพวกนี้กันนะครับผมอย่างเนี้ย สามารถขนของได้ได้ผู้โดยสารด้วยนะครับเด็กๆอาจจะนั่งได้ สันนิษฐานนะอันนี้มันคือเบาะนะแล้วอันนี้ไว้จับไว้แบบเด็กๆไม่ให้ตกหรือเปล่า แล้วก็มีขาวางไว้สองข้างนะครับ สมัยเมื่อก่อนมันก็ฮิตนะเขาเรียกอะไร cargo bike แต่มันใช้งานจริงไม่ได้เพราะมันหนักมาก แล้วก็องศามันปั่นไม่สนุกมากเลย เขาก็เลยเอา E นะครับผมเอาไฟฟ้าเข้ามา ให้ไปอยู่กับ cargo ในยุคใหม่ สุดยอด นะครับจาก Specialized ครับ ขออ่านชื่อหน่อยว่าชื่ออะไรนะครับผม Porto นะครับ